นี้นะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับทัศนธาตุของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ อ่ะทัศนธาตุนะคะไปดูผลงาน ตัวอย่างของในเรื่องจุดนะคะ เรื่องจุดนะคะในภาพแรกภาพที่หนึ่งนี้นะคะภาพที่หนึ่งคือภาพแมวนะคะ เป็นรูปภาพที่ สร้างสรรค์โดยจุดนะคะ จากที่เป็นเงาดำๆนะคะเราก็จะเป็นเราก็จะทำการจุดนะคะซ้ำๆนะคะให้เกิด เงาดำๆตรงนี้นะคะส่วนตรงนี้นะคะคือแสงนะคะแสงเข้านะคะเราจะใช้จุดนะคะห่างๆกันนะคะ อ่าสังเกตดูภาพที่สองนะคะเป็นภาพดอกไม้นะคะเราอยากให้ดอกไม้เราดูเด่นขึ้นมาเราก็จุด อ่า ซ้ำๆกันนะคะจุดใกล้ๆกันนะคะให้เกิดเงาดำๆตรงพื้นหลังตรงนี้นะคะ อ่าส่วนดอกไม้นะคะเราจะจุดห่างๆกันนะคะสังเกตเห็นได้ว่าพอจุดห่างๆดอกไม้ก็จะเด่นเป็นสีขาวขึ้นมาเลยนะคะถ้าเราจุดซ้ำๆกันก็จะกลายเป็นพื้นหลังไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องแบ่ง พื้นหลังและภาพให้ชัดเจนนะคะอันนี้คืองานจากจุดนะคะต่อไปนะคะผลงานจากเส้นนะคะ เส้นนะคะภาพแรกเลยนะคะเป็นภาพอของไอศครีมนะคะ ไอศครีมตรงนี้ก็สร้างสรรค์มาจากเส้นทั้งหมดเลยนะคะอ่าสังเกตเห็นได้เส้นจาก จากตรงนี้นะคะเป็นเส้นหยักฟันปลานะคะตรงนี้เป็นเส้นประนะคะตรงนี้เป็นเส้นแนวเฉียงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นก้นหอยนะคะตรงนี้เป็นเส้นแนวนอนหรือแนวตั้งที่มา ปะปนกันไปนะคะ ต่อไปภาพที่สองนะคะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นรูปหัวใจนะคะสร้างสรรค์ด้วยเส้น เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นผลงานของสีนะคะสีเราเรียนไปในเทอมที่แล้วแล้วนะคะเออในเทอมนี้นะคะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ผ่านมานะคะ อ่าภาพแรกนะคะภาพที่หนึ่งนะคะเป็นภาพของ สีที่ นำสีมาจากวงจรสีนั่นเองนะคะ นำมาสร้างสรรค์ให้เกิดภาพที่หนึ่งนี้นะคะส่วนภาพที่สองนะคะสังเกตเห็นได้ว่าเรานำสีในวงจรสีนั่นแหละค่ะ มาสร้างสรรค์ผลงานให้เกิดสีสันสวยงามนะคะดูน่าสนใจนะคะ ต่อไปนะคะเป็นผลงานเกี่ยวกับรูปร่างค่ะ อ่ารูปร่างนะคะในภาพที่หนึ่งนี้นะคะสังเกตเห็นรูปร่างวงรีนะคะรูปร่างวงกลมรูปร่างสี่เหลี่ยมนะคะรูปร่างสามเหลี่ยมนะคะส่วนภาพที่สองนะคะเป็นภาพที่ นำรูปร่างต่างๆนะคะ มาประกอบให้เป็นเรื่องราวนะคะ มาสร้างสรรค์ผลงานให้เกิดเรื่องราวขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูรูปทรงค่ะ จะแตกต่าง จากรูปร่างยังไงไปดูกันเลยนะคะ อ่ารูปทรงนะคะในภาพที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรูปทรง ที่เป็นภาพถ่ายที่จัดวางขึ้นมานะคะ สังเกตเห็นแสงและเงาได้ชัดเจนนะคะ แสงของเราจะเข้ามาฝั่งขวาตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ เรียกว่าแสงนะคะ ตรงขาวๆเนาะ อันนี้คือแสงหมดเลยนะคะ อ่า ส่วนตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าเงานะคะ อืม นะคะ ตรงนี้ใช่หมดเลยนะคะ เงานะคะ พอรูปทรงนะคะ แตกต่างจากรูปร่างก็คือจะมีแสงเงาเข้ามาเพิ่มให้นะคะ ก็จะมี มิติขึ้นมานะคะ ส่วนภาพที่สองนะคะ สังเกตเห็นได้ว่า เอ่อ เป็นการวาดภาพแรงเงานะคะ ให้เกิดแสงเงาขึ้นมานะคะ แสงของเราจะเข้าฝั่งนี้นะคะ เงาตกกระทบลงฝั่งนี้นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปเลยนะคะ เป็นผลงานของน้ำหนักนะคะ น้ำหนักอ่อนแก่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพตรงนี้เลย สังเกตเห็นได้ว่านะคะ เป็น เป็นภาพที่มีสีและไม่มีสีนะคะ เป็นภาพขาวดำ นะคะ เขากำหนดให้เห็นแสงเงาได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นน้ำหนักของสีของแสงนะคะ ทุกๆอย่างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการไล่น้ำหนักสีเข้มไปหาอ่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นผลงานของบริเวณว่างค่ะ บริเวณว่างคืออะไรไปดูผลงานให้ชัดเจนเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพดอกไม้นะคะ ภาพดอกไม้ที่ถ่าย ขึ้นไปที่บนท้องฟ้านะคะ ก็ท้องฟ้าของเราก็จะเป็นพื้นที่ว่างค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนภาพที่สองนะคะ พื้นที่ว่างของเราก็เป็นสีเขียวเหลืองตรงนี้นะคะ พื้นหลังของรูปนกตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่า พื้นที่ว่างนะคะ หรือบริเวณว่างนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นผลงานของลักษณะผิวนะคะ ลักษณะผิวคืออะไร ลักษณะผิวในเรื่อง เอ่อ ลักษณะผิวขรุขระนะคะ หยาบ นุ่ม ละเอียด เรียบนะคะ หรือลื่น ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้คือลักษณะของผิวนะคะ ส่วนภาพที่สองตรงนี้นะคะ แสดงให้เห็นลักษณะผิวต่างๆนะคะ พอเราเอาลักษณะผิวต่างๆมา กดลงไปในกระดาษนะคะ เราจะเห็นลักษณะผิวต่างๆได้เลยนะคะ ลักษณะผิวต่างๆเนี่ย ก็เราสามารถสังเกตเห็นรอบตัวของเราได้เลยนะคะ เราสามารถไปสังเกตได้ หลายๆที่นะคะ อย่างเช่นนะคะ ธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นใบไม้นะคะ ก็จะมี บางบาง เอ่อบางอย่างบางชนิดก็จะแบบก็จะมีลักษณะที่ ดูแข็งดูหยาบนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ เราไปสังเกตได้จาก ทุกที่ได้เลยนะคะ ว่าลักษณะผิวของวัตถุต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากเรื่องทัศนธาตุผลงานของทัศนธาตุไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ